พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ากลาง เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสูติแต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี พระองค์เป็นต้นราชสกุลมาลากุล และเป็นพระโสทรอนุชาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอาภรณ์ ต้นราชสกุล อาภรณ์กุล ทั้งสองราชสกุลจึงถือเป็นญาติสนิทใกล้ชิดกัน หลังทรงสำเร็จการศึกษาทรงเข้ารับราชการในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับราชการในกรมวัง ดูแลภายในพระบรมมหาราชวัง และพิจารณาตัดสินคดีความกรมพระคชบาล และกรมสังฆการีธรรมการ ปัจจุบันคือกรมการศาสนา ถึงปีกุล พ.ศ. 2394 ได้รับพระราชทานพระสุพรรณบัตร จารึกพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามหามาลา ให้ตั้งเป็นเจ้ากรม เป็นกรมหมื่นบำราบปรปักษ์ ทรงบังคับบัญชา กรมพระภูษามาลา คลังวิเศษ คลังข้างใน จนเป็นที่วางพระราชหฤทัย ในวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2410 มีพระบรมราชโองการ ให้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมผู้ใหญ่ ชั้นกรมขุน ทรงศักดินา 50,000 ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ พร้อมกันสมมุติให้เป็นผู้สำเร็จราชการในพระราชสำนักและว่าพระคลังทั้งปวง ต่อมาทรงเป็นผู้สำเร็จราชการกรมมหาดไทย สมุหนายก อัครมหาเสนาบดี ว่าราชการหัวเมืองต่างๆ และเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศ ทรงเป็นประธานของพระบรมวงศานุวงศ์ ในวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2417 จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระบำราบปรปักษ์ ทรงศักดินา 50,000 และเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ.
2428 เลื่อนเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมสมเด็จพระบำราบปรปักษ์ ทรงศักดินา 60,000 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมสมเด็จพระบำราบปรปักษ์ เริ่มประชวรมาตั้งแต่เดือน 8 ปีจอ อัฐศก พ.ศ. 2429 มีพระอาการเสวยไม่ได้ บรรทมไม่หลับ จนถึงวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม พระอาการทรุดลง เสวยได้แต่พระกยาหารต้ม ไม่เกิน1ฝาเล็ก ได้พระโอสถแล้วพระอาการทรงมาจนถึงวันที่ 29 สิงหาคม ก็ทรุดลงอีก เสวยได้แต่น้ำพระกยาหารต้ม ครึ่งฝาถ้วยเล็ก พระอาการทรุดลงเรื่อยๆ จนถึงวันอังคารที่ 31 สิงหาคม ทรงอ่อนเพลีย ประชวรพระนาภี ทรงหอบเป็นคราวๆ พระเนตรมัว พระกรรณตึง จนกระทั่งวันพุธขึ้น 4 ค่ำเดือน 10 ตรงกับวันที่ 1 กันยายน ทรงหอบและเพลียมาก สิ้นพระชนม์เมื่อเวลา 4:25 น.สิริพระชันษา 67 ปี 130 วัน ช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์มาสรงน้ำพระศพ แล้วโปรดให้เจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระลอง ตั้งบนแว่นฟ้า ประกอบพระโกศกุดั่นใหญ่ เครื่องสูง 9 คัน ชุมสาย 4 คัน พระพิธีธรรม 8 รูป สวดพระอภิธรรมทั้งกลางวันกลางคืน ได้รับพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2430